เบื่อไหมกับวิธีการซื้ออาหารปลาแบบเดิมๆ มาสนุกกับการให้บริการอาหารปลารูปแบบใหม่กับพวกเรากันเลย Food for Fish
สะพานสระแก้ว เป็นสะพานไม้คนเดินเล็ก ๆ ทอดผ่านสระแก้ว ซึ่งเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ใจกลางมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ ทับแก้ว ของจังหวัดนครปฐม สะพานแห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมความรู้สึกและความทรงจำของผู้คนมากมาย หลายยุคหลายสมัย ตลอดเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา สะพานที่เราเห็นในปัจจุบันนั้นมีหน้าตาที่แตกต่างจากในอดีต ซึ่งเป็นทรงโค้งครึ่งวงกลม คนในสมัยนั้นเรียกสะพานแห่งนี้ว่า สะพานโค้ง โดยสะพานได้ถูกปรับปรุงให้เป็นทรงหักเหลี่ยมพร้อมเพิ่มที่นั่งและโคมไฟบนสะพานแบบปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ เศร้า หรือเหงา หลายคนก็เลือกที่จะมาปลดปล่อยอารมณ์ของตนเองบนสะพานแห่งนี้ ในยามเย็นสะพานมักจะคราคร่ำไปด้วยนักศึกษาที่มาเดินเล่นกันหลังเลิกเรียน บริเวณเชิงสะพานจะมีคนตั้งโต๊ะขายอาหารปลา ทั้งแบบเม็ดและขนมปัง รอให้ผู้คนซื้อมาโปรยให้ปลาที่อยู่ในบ่อ นกสวยๆ และตุ๊ดตู่ หรือตัวเงินตัวทอง เป็นสิ่งที่หาดูได้ทั่วไปในบริเวณริมสระแก้ว ในงานเทศกาลต่างๆ สะพานแห่งนี้ยังเป็นจุดนัดพบและจุดทำกิจกรรมอื่นๆที่สำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีกรรมบายศรีของคณะต่างๆ รวมไปถึงเป็นสถานที่ที่จัดเทศกาลในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง อย่างลอยกระทงอีกด้วย
สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงการนี้นะคะก็คือสระแก้วเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร รวมถึงบุคคลภายนอก ซึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันก็จะมีผู้มาให้อาหารปลาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือคนหรือคนนอกอาจจะมากับเพื่อนหรือมากับครอบครัว แต่ในบางวันที่มานั้นก็อาจจะเจอคนขายอาหารปลาบ้าง ไม่เจอบ้าง หรืออาหารปลาหมดบ้าง ซึ่งถ้าถ้าเกิดวันไหนที่เขามาขายอาหารปลาเนี่ยก็จะมาขายในช่วงเย็นของทุกวันยกเว้นวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาแต่วันพุธก็จะปิดทำการ ซึ่งช่วงเวลาการขายอาหารปลาดังกล่าวทำให้นักศึกษาที่จะว่างช่วงเช้าหรือในวันพุธก็จะมาให้จะมาให้อาหารปลาก็กลับไม่ได้ให้อย่างที่ตั้งใจไว้ พวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญว่าควรจะเพิ่มช่องทางในการขายอาหารปลา เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาหรือผู้ใช้บริการ และกำหนดเวลาการซื้อขายอาหารปลาอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหาของกลุ่มเรา คือการจัดตั้งธุรกิจ Food for Fish เป็นบริการจัดจำหน่าย ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการขายอาหารปลาบริเวณสระแก้ว โดยเราได้ทำการจัดตั้งบัญชีใน อินสตาแกรม เพจ เฟซบุ๊ก และจัดตั้งหน้าร้าน เพื่อจัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ในโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถติดต่อกับผู้ขายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และเพื่อขยายช่วงเวลาในการจัดจำหน่ายอาหารปลาให้มากขึ้น และมีช่วงเวลาที่แน่นอนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางโปสเตอร์อีกด้วย โดยที่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าผ่านทางบัญชี Food for Fish ใน อินสตาแกรม แบบออนไลน์ และสามารถรอรับสินค้าได้บริเวณสระแก้วภายในช่วงเวลาที่กำหนด ได้แก่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง หรือในอีกหนึ่งช่องทาง ผู้ซื้อสามารถซื้อได้ผ่านทางหน้าร้าน บริเวณสระแก้ว แต่มีข้อจำกัดคือ ปริมาณอาหารปลาที่นำมาขาย อาจไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และในอนาคตจะมีการเพิ่มช่องทางการขาย ผ่านทางตู้ขายอาหารปลาแบบหยอดเหรียญ เพื่อเป็นการขยายเวลาการจัดจำหน่ายเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งลูกค้าจะสามารถเข้าถึงบริการของธุรกิจเราได้อย่างเต็มที่
ในส่วนของผลิตภัณฑ์นั้น พวกเราขอนำเสนออาหารปลารูปแบบใหม่ที่มีสีสันสดใส ซึ่งผลิตจากข้าวโพดอบแห้ง มาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงาม และสะดวกรวดเร็วในการจัดส่ง ด้วยถุงกระดาษที่สามารถป้องกันความชื้น และยืดอายุของอาหารปลาในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม และราคาเพียง ยี่สิบ บาทต่อถุงเท่านั้น ในส่วนของการสั่งซื้อและการจัดส่งนั้น ลูกค้าทุกท่านสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางต่อไปนี้ คือ เฟซบุ๊ก Food for Fish และ Instagram Food for Fish เมื่อสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถมารับสินค้าได้บริเวณสระแก้ว เวลา สิบห้านาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หลังจากวันที่สั่งซื้อได้เลย ในการสั่งซื้อนั้นสามารถสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และบริการจัดส่งฟรี
สวัสดีครับ เรามาจากกลุ่มเหมียวเอยกอยใจกลุ่มนะครับ จากวิชาความเป็นผู้ประกอบการที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆ ที่เป็นผู้คนที่มาให้อาหารปลาจากภายนอกมหาลัยครับ
เอ่อ ปกติแล้วคุณน้องมาให้อาหารปลาช่วงไหนบ้างอะคะ ช่วงเวลากี่โมง
ประมาณสิบ
มาบ่อยแค่ไหนคะ แบบหนึ่งอาทิตย์มากี่วัน
ก็
แล้วแต่อะค่ะแบบว่าบางทีก็มาเดือนหนึ่งประมาณสองครั้ง
อืม
แล้วปก ติอาหารปลาที่น้องนำมานี่ซื้อจากที่นี่หรือว่าเตรียมมาเองคะ
ซื้อจากที่นี่ส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วน้องต้องการให้มีช่องทางการจำหน่ายอาหารปลาไหมคะ
ถ้าโดยส่วนตัวหนูคิดว่าก็แบบอยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เขามาขายเขาจะมาขายหลังจากประมาณสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปถ้าเกิดหนูอยากให้ก่อนหน้านั้นอ่ะหนูก็อาจจะต้องไปหาเอง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ผลการให้สัมภาษณ์ของผู้ใช้บริการสามารถแบ่งได้เป็น สี่ ประเด็น ประเด็นที่ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเปิดร้านขายอาหารปลาในอินสตาแกรม และวิธีการโปรโมตสินค้าในช่องทางที่หลากหลาย เพราะสามารถทำให้คนนอกรับรู้ข่าวสารและหันมาใช้บริการได้ ประเด็นที่ สอง ราคา ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เห็นด้วยกับราคาอาหารปลา ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งถุง แต่มีบางส่วนเสนอให้เพิ่มราคาสินค้า เพราะถุงกระดาษที่นำมาเป็นต้นทุนมีราคาค่อนข้างสูง ประเด็นที่ สาม บรรจุภัณฑ์ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการใช้ถุงกระดาษ เพราะสามารถย่อยสลายได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่เสนอว่าไม่ควรตกแต่งถุงกระดาษเยอะเกินไป เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ ประเด็นที่ สี่ การสั่งซื้อและการจัดส่งสินค้า ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เห็นด้วย เพราะสามารถสั่งซื้ออาหารปลาได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีบริการจัดส่งฟรี สะดวกต่อผู้ใช้บริการ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม มีผู้ใช้บริการบางท่านเสนอว่าอยากให้มีการประชาสัมพันธ์โดยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และควรศึกษาให้ดีถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับปลา เนื่องจากว่าอาหารปลาเป็นข้าวโพดอบแห้งที่ประกอบไปด้วยสีผสมอาหารนั่นเอง